ฉะนั้นชวนคุณผู้ชมมาฉีดวัคซีนกันดีกว่า
ฮะ
คือเมื่อวานนี้ที่เราเคยอ่านข่าวกันไป
ครับ
ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อเขาให้คนที่มาลงทะเบียนไม่เคยฉีดวัคซีนมาก่อน ผ่านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ เป็นสูตรใหม่ด้วยนะ แล้วก็จะได้ฉีดวันนี้เป็นวันแรก
ฮะ
เข็มแรกแอสตราเซเนกาเข็มที่สองเป็นไฟเซอร์ วันนี้เราก็จะได้เห็นบรรยากาศคนมาฉีดเนี่ยแหละค่ะสูตรใหม่ด้วยนะคะ เรื่องนี้มีการเปิดเผยจากแพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิษฐ์ค่ะในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อก็ท่านเองบอกนะคะว่าการฉีดวัคซีนสูตรใหม่เนี่ยจะฉีดให้กับผู้ที่ยังไม่เคยรับวัคซีนโควิดมาก่อนเลยนะคะ เริ่มฉีดให้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วด้วยในบางส่วนนะคะ แต่สำหรับผู้ฉีดวัคซีนสูตรแอสตราเซเนกาไปแล้วหนึ่งเข็มประมาณกลางเดือนตุลาคม เข็มที่สองก็ยังเป็นแอสตราเซเนกาตามสูตรเดิมค่ะ เนื่องจากว่าระยะห่างระหว่างเข็มหนึ่งกับเข็มสองเนี่ยเกินกำหนดที่จะได้รับในส่วนของไฟเซอร์ คือเข็มแรกเอาอย่างนี้ ถ้าเป็นเข็มแรกเนี่ยนะคะเป็นแอสตราเซเนกานะคะแล้วจะต้องมาฉีดไฟเซอร์เนี่ยมีระยะเวลา สี่ สัปดาห์ แต่ถ้ามันเกินมากกว่านี้ก็ต้องฉีดในส่วนของแอสตราเซเนกานั่นเองนะคะ
ครับ
ดังนั้นผู้ที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อน สามารถลงทะเบียนขอรับวัคซีนสูตรใหม่ได้ ผ่านทางเครือข่ายโทรศัพท์มือถือทุกระบบเลยนะคะ ก็เริ่มกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แล้วก็จะได้รับการฉีดระหว่างวันที่ ห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายนค่ะ ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ ย้ำนะคะสูตรใหม่ต้องลงทะเบียนเท่านั้น
ครับ
ไม่มีการรับ walk-in อย่างเด็ดขาด หรือคนที่มาด้วยเป็นผู้ติดตาม อันนี้ก็จะไม่ได้รับวัคซีนเหมือนกันนะคะ
อืม
ซึ่งเดือนนี้เนี่ยมีการได้รับการจัดสรรวัคซีนเข็มหนึ่งเนี่ยประมาณ สี่แสน โดสด้วยกัน ตอนนี้ค่ะมีผู้ลงทะเบียนไปแล้ว สองแสน คนค่ะ เอาไปฟังเสียงนะคะ แพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิษฐ์กันค่ะ
ทั้งเดือนเนี่ยเราปล่อยโควต้าเข็มหนึ่งประมาณ สี่แสน โดส สี่แสน โดส ตอนนี้เนี่ย ลงทะเบียนไปประมาณแค่ สองแสน โดสแค่นั้นเองก็คือประมาณครึ่งหนึ่งนะคะเพียงแต่ว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยตรง สองแสน โดสเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือกระจุกตัวกันอยู่ช่วงวันนี้ช่วงตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่สิบสี่ประมาณนี้นะคะช่วงปลายเดือนนี้ก็คือยังว่างอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะเพราะงั้นก็คือใครที่ยังไม่ได้ฉีดเข็มหนึ่งเลยนะคะตอนนี้ก็จะเป็นสูตรแอสตราไฟเซอร์แล้วก็อยากจะให้ลงทะเบียนกันให้ครบนะคะเดือนหน้านี้คิดว่าเราอาจจะไม่ได้เปิดรับเข็มหนึ่งอีกแล้วนะคะเพราะนี้เดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายตัดสินใจได้เลยนะคะแล้วก็ยังมีโควต้าเหลืออีกประมาณเกือบเกือบสองแสนโดส
ถึงแม้ว่าวันนี้จะมีการเริ่มฉีดวัคซีนสูตรใหม่นะคะไม่ใช่ซิโนแวคบวกแอสตราเซเนกาแล้วก็ตามแต่ว่าทางศูนย์เองเขาบอกแบบนี้ ยังเตรียมวัคซีนของซิโนแวคเอาไว้สำรองด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการฉีดเชื้อตายนั่นเองค่ะ
ครับ
นี้สูตรหลักเนี่ยจะยังเป็นไม่เป็นซิโนแวคแล้วนะคะแต่ว่ามันจะมีบางท่านที่จะชอบเชื้อตายอะนะอย่างเช่นคนท้องเนี้ยถ้าสมมติไม่ไม่มั่นใจว่าเออเชื้อเป็นหรือว่าเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ จะเป็นยังไงเนี่ยเขาก็จะขอเลือกว่าเออขอฉีดเป็น ซิโนแวคนะเป็นเชื้อตายเราก็ยังให้หรือว่าใครที่แพ้หนักมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะให้เป็นซิโนแวคอะไรประมาณนี้
คุณหมอมิ่งขวัญนะคะยังฝากถึงผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งมาแล้วจากต่างจังหวัดและขณะนี้เดินทางกลับมาทำงานที่กรุงเทพค่ะการรับวัคซีนเข็มที่สองก็สามารถที่จะ walk in มารับที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อได้เลยนะคะเพียงแต่ต้องแสดงหลักฐานการรับเข็มที่หนึ่งไม่ว่าจะเป็นใบนัดหรือว่าจากในส่วนของแอปหมอพร้อมค่ะแต่ว่าคนที่ยังไม่เคยรับวัคซีนเลยไม่สามารถ walk in ได้ต้องลงทะเบียนนะคะผ่านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือเท่านั้นค่ะ
ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ส่วนเข็มสองถ้ารับมาจากต่างจังหวัดแล้วกลับมาทำงานในกรุงเทพ
อืม ค่ะ
อันเนี้ยโชว์แอปได้เลยหมอพร้อมนะครับ
ค่ะ
หรือว่าใบนัดต่างๆ คือก็จะมีขั้นตอนกันอยู่ มาฉีดที่สถานีกลางบางซื่อได้นะครับ